ตอนนี้วัดท่าข้ามเขาจัดงานประเพณีเข้าพรรษาหล่อเทียนนะครับ วัดท่าข้ามนี่คืออยู่ที่ท่าข้ามพระรามสองนะครับ บางขุนเทียนนะ แล้วก็ร่วมกันสร้าง หลวงพ่อรัศมีองค์ใหญ่ ซึ่งตอนนี้ได้แค่ฐานเองนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยเขาจะมี ประเพณีเวียนเทียนด้วยนะครับ ในวันอาสาฬหบูชานะครับผม ป้าแกก็อธิบายดีนะครับว่าเออ ท้าวเวสสุวรรณนี่ต้องใช้ดอกไม้ไปบูชานะ ส่วนไหว้พระเราใช้ดอกกล้วยไม้นะครับ นี่นะครับ เราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะ ก็มาไหว้พระตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีให้ตักบาตรสตางค์ด้วยนะครับ ผมมาถึงในวัดเนี่ยตอนประมาณห้าโมงนะครับ คนยังไม่ค่อยมานะ แล้ววันนั้นฝนตกด้วยนะครับ ก็มีทำบุญลงศพ มีถวายสังฆทานต่างๆ เดี๋ยวเราไปปิดทองลูกนิมิตกันนะครับ ลูกนิมิตมีเก้าลูกนะ ตรงนี้ลื่นมากต้องระวังนะครับ เพราะมีขี้ตะไคร่อยู่นะ นี่นะครับ ลูกนิมิตเก้าลูกนะครับ หลังจากปิดทองทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูของกินนะครับ ว่ามีอะไรมาขายบ้างนะครับ ในวัด ซึ่งจะบอกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดไม่ใหญ่นะครับ นี่นะ ประมาณห้าโมงร้านยังไม่ค่อยตั้งเลยนะครับ บรรยากาศก็ตามนี้เลย มีให้อาหารสัตว์นะครับ มีหมู มีแพะ มีกระต่ายนะครับ แล้วก็จะมีสวนสนุกมุมเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศก็ตามภาพเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศตามภาพไปได้เลยนะครับ สรุปนะครับ วัดนี้คือวัดท่าข้ามพระรามสองนี่คือเป็นวัดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ที่จอดรถพอมีนะครับ แต่ต้องมาไวหน่อยนะ แล้วก็บรรยากาศร้านค้าก็มีประมาณเท่าที่เห็นเลยนะครับ อ่าใครที่ว่าอยู่ใกล้นะครับ แวะมาทำบุญได้นะครับ มาร่วมสร้างพระกันนะครับ